สวัสดีครับ พบกับผมเด็กบ้านรีวิวบายปานี่อีเลเว่น ซึ่งวันนี้ครับผมเราจะมาทำอาหารกันบ้างครับ วันนี้เมนูของเราชื่อ บัวลอยโกโก้นมสดครับ ซึ่งส่วนผสมก็มีตามนี้เลยนะครับ นมครับ น้ำเปล่าครับ แป้งข้าวเจ้าครับ แป้งข้าวเหนียวครับ แป้งมันครับ น้ำตาลครับผม ผงโกโก้ครับ นมจืดครับ แล้วก็ ดาร์กช็อกโกแลตกับ white chocolate ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมไม่ได้มาทำคนเดียวนะครับ ผมมีผู้ช่วยของผมด้วย ขอเบิกตัวผู้ช่วยของผมเลยครับ เว้นี่นะครับผมแม่ของผมเองนะครับนี่ ซึ่งวันนี้แม่ของผมนะครับจะมาช่วยผมทำบัวลอยกันด้วย นั้นไม่เสียเวลากันครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า แม่ครับ วิธีการทำบัวลอยของเราเนี่ย มันทำยังไงครับ
ก็อย่างนี้นะ วันนี้แม่จะสอนให้ทำบัวลอยโกโก้กับบัวลอยนมสดของเราเนี่ย เราจะต้องมีช็อกโกแลตสอดไส้อยู่ข้างใน
อืม
อืม เวลากินเนี่ย มันก็จะได้ความรู้สึก
จะได้เยิ้ม
เออ เหมือนคล้ายๆลาวาไส้ไหลออกมาเล็กน้อย มันจะดูน่ากินแล้วก็อร่อยด้วย
ๆสนใจมากครับ
อ่า เดี๋ยวแม่จะเป็นผู้ช่วยปานให้ทำไส้ช็อกโกแลตนะ แม่จะหั่นช็อกโกแลต แต่ว่าปานทำส่วนผสมของแป้งแล้วกันนะครับอ่าก่อนอื่นเนี่ย
ครับผม
อันเนี้ยเป็นถ้วยตวง อ่า ปานเอาแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยตวงครับ
ครับผม ระหว่างที่ผมทำนะครับ แม่ผมก็จะช่วยหั่นช็อกโกแลตไปด้วยนะครับ นี่ ใส่ไปเลยหนึ่งถ้วยตัว
ไส้ช็อกโกแลตเนี่ย เราสามารถซื้อ white chocolate กับ dark chocolate ได้นะครับ ตัว white chocolate เองเนี่ย เราก็เอาไปใส่กับแป้งโกโก้ของเรา ส่วนที่เป็น dark chocolate เราก็เอาไปใส่กับแป้งที่เป็นนมสดของเรานะครับ มันจะได้ตัดกัน
แม่ครับ แล้วหลังจากที่เราใส่แป้งข้าวเหนียวเราใส่อะไรต่อครับ
อ่า ต่อไปเอาแป้งข้าวเจ้าครับ สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะนะครับ
ใช่ แล้วก็เอาช้อนนั่นแหละครับอ่าตักสองช้อน
นี่นะครับช้อนโต๊ะช้อนที่เรากินเหมือนช้อนกลางนะครับ โอ้โห มีหกนิดนึง
แล้วก็ต่อด้วยแป้งมันครับผม หนึ่งช้อนชา
โอเค ช้อนชานี่นะครับผมเป็นช้อนกาแฟนะครับเล็กๆนี่ แม่ครับ
เราจะทำนมสดก่อนหรือเราจะทำโกโก้ก่อนดีครับทำนมสดไหม
ได้เลยครับผม
โอเค อ่ะพอปันใส่ช้อนชาลงไปปุ๊บอ่าทีนี้เวลาที่เราจะนวดให้แป้งมันเข้ากันนะครับ เราก็ใช้เป็นนมสด ถ้าเราจะเอาแป้งนมสดเนาะนมสดนี่ก็ต้องอุ่นๆนิดนึงเนาะก็เราผสมแป้งแล้วเราก็ค่อยๆเทนมไปอ่ะปันก็คลุกให้เข้ากันลูก
ก็
ค่อยๆเทเนาะ
ระหว่างการทำอันนี้นะครับผมก็ คือก่อนที่จะนวดแป้งนะครับ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดกันด้วยนะครับ ไม่นั้นเราจะได้ความเค็มโดยที่ไม่ต้องใส่เกลือเลยนะครับ อ่านี่เราก็นวดไปนะครับ นวดให้เหมือนแป้งโมจิ
นวดไปแล้วเราก็ค่อยๆใส่นมเข้าไปอะครับ อย่าให้มันเหลวมาก ต้องให้แป้งมันเซ็ตตัวพอดีกับที่เราจะปั้นให้มันเป็นก้อนได้
ก็คือเราจะค่อยๆใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ทีเดียวเนี่ย มันจะเหลวเกินไปแล้วมันจะ
อ่ะแม่ช่วยแม่ช่วย
นี่
นี่ไส้เสร็จแล้ว
ก็ คลุกให้เท่าเข้ากันนะครับผม แม่ครับ ถ้าสมถ้า เนี่ยเราเนี่ยจะไม่ให้แม่เบื่อนะ แม่เนี่ย ทำไส้โกโก้ไปด้วยกันดีกว่าไหมครับ
อ่าไส้โกโก้เหมือนเดิม ส่วนผสมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผงโกโก้เข้าไปนะครับ ก็เราจะใช้ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยเหมือนเดิม
นี่มันก็เริ่มเกาะตัวแล้วของผมที่เป็นนมนะเกาะตัว
ที่เราทำอยู่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะปันเนี่ย
อืม กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับทำครั้งหนึ่งเนี่ย
ใช่
อืม
แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งมันหนึ่งช้อนชาเหมือนเดิม
พยายามให้เราพยายามเก็บแป้งให้ได้หมดนะครับ ไม่นั้น อ่ามันจะเหลวเกินไปนะครับ ถ้าสมมติว่าเก็บแป้งไม่หมดเนี่ย มันจะเป็นรูปไม่ได้
ทีนี้ถ้าเป็นผงโกโก้เป็นแป้งผงโกโก้นะคะ เราก็ใช้ โกโก้เนี่ยใส่ลงไปสี่ช้อน สี่ช้อนโต๊ะเนาะ หอมไหม
อืม หอมมากครับ
น่ากินเลยใช่ไหม
จากประเทศอะไรเนี่ย แม่ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราใส่นมเยอะเกินไปแล้วมันเหลวนี่เราจะมีวิธีแก้ไงครับ
เราก็ต้องเติมแป้งเข้าไปอีกหน่อยอะเหลวแล้วใช่ไหม
เริ่มเหลวแล้วครับ
นะ อ่ะเราใส่แป้งลงไปนิดนึง
ผมยังไม่ใช่เชฟมือโปรนะครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเราใส่เราต้องระวังนิดนึง
ก็ถ้าสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่นะครับ ในการทำอาหารก็ ลองชวนแม่มาทำด้วยนะครับ เผื่อแม่เขาจะมีวิธีการทำที่ดีกว่านี้นะ เหมือนแม่ผมนะ
เนี่ยของโกโก้นะ เราจะใช้น้ำเปล่าแทนนมเข้าไปนวดกับแป้ง
ซึ่งตอนที่เรานวดนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้แป้งบัวลอยของเราเนี่ย มันเหนียวได้ที่นะ
เออแม่จำได้ว่าปันอะเคยเอาเมนูเนี้ย ไปทำกับเพื่อนๆในวิชาการงานใช่ไหม
ใช่ครับผมก็
เออแล้วเพื่อนๆว่าเป็นไงบ้างอะอร่อยปะ
ก็ ตอนที่ทำครั้งนั้นนะครับ ก็เราทำเยอะกว่านี้นะครับ ก็
เพราะว่าหลายคนกินนะ
เราจะต้อง ใช่เราจะต้อง
เราก็ต้องเพิ่มสัดส่วน double เข้าไปใช่ไหม
เราจะต้องใช้เวลานวด นานเลยครับ แต่ละที
ของปันเริ่มได้ยัง
เริ่มได้แล้วครับ
อ่าไหนเอามาให้กล้องดูหน่อยซิเป็นยังไง
นี่เป็นประมาณนี้
ไม่ต้องเหลวมากเนอะเราให้แป้งมันพอดีพอดีแล้วก็เดี๋ยวเราปั้นเป็นลูกๆแล้วเราก็เอาไส้ช็อกโกแลตเนี่ยใส่ลงไป
ก็หลังจากที่เรานะครับได้ ทำแป้งมาแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลย เป็นลูกบอลกลมๆนะครับ เราก็จะมาสอดไส้กัน โดยการนะครับ หยิบ แป้งของเราเนี่ยออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้
แล้วก็ปั้น
แล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆก่อนครับ
อ่าแล้วก็
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ช็อกโกแลตนะครับ แต่ว่าใส่สลับกัน โดยการเอาของปันนะครับ
ของ
เป็นการเอา
dark choc
dark choc นะครับ ไปใส่กับแป้งสีขาวนะครับ
ใส่ลงไปในนมสด อ่า
นมสดใช่
ของแม่แป้งโกโก้ใส่กับ white choc แบบนี้ เมื่อปั้นเป็นกลมๆแล้วพยายามทำให้มันเป็นแบนๆแล้วก็เอาไส้ไว้ตรงกลาง
แล้วพอปั้นไส้
อ่าแล้วก็คลึง
แล้วพอปั้นไส้เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้
คลึงให้มันเป็นลูก
เราก็จะปั้นเป็นกลมๆแบบเดิม
ใช่ ถ้าลูกไม่ใหญ่มากมันก็จะกินแล้วมันไม่เลี่ยนนะปันเนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วเราก็พักไว้ในนี้ ปั้นจนหมดนะคะ สอดไส้จนหมดเลย
พยายามอย่าเอาไปติดกับไออันใหญ่นะครับ เพราะว่าไม่นั้นช็อกโกแลตเราจะหายไปทันทีเหมือนเรือไททานิกนะครับ
ก็เวลาเราปั้นอ่ะ ถ้าจะให้แป้งแต่ละลูกมันไม่ติดกันอ่ะ เราก็อาจจะใส่แป้งมันลงไปในชามสักเล็กน้อย เพื่อให้มันคลุกเคล้าแล้วก็แป้งมันก็จะได้ไม่ติดกัน
อย่าใส่แป้งเยอะเกินไปนะครับ
<laughs>
แม่ได้ข่าวว่าแม่ ทำอาหารเก่งเหรอ
อ่าแล้วปันคิดว่าแม่ทำเก่งไหม
ก็ถ้าใครอยากเห็นแม่มาทำกับผมบ่อยๆก็คอมเมนต์บอกได้นะจะได้รู้ว่าแม่ผมเก่งขนาดไหนนะ
อ่าแม่ว่านะลองให้ แฟนคลับของปันอ่ะบอกมาก็ได้ว่าอยากให้เราสองคนอ่ะทำเมนูอะไร
ใช่
อ่าแล้วเราจะมารีวิวทำให้
เราจะไปหาเมนู
นี่ไม่ยากเลยอย่างนี้แล้วก็เอาไส้เข้าไปข้างใน จริงๆเด็กเล็กๆก็ทำได้นะปัน
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนกับเขาได้ปั้นดินน้ำมันแล้วก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวอย่างหนึ่งที่ทำให้
ใช
ส่ นุกแล้วก็พัฒนาทักษะของเด็กด้วย
ใช่
เขาได้ปั้น
ได้ ทำแป้งมาแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลย เป็นลูกบอลกลมๆนะครับ เราก็จะมาสอดไส้กัน โดยการนะครับ หยิบ แป้งของเราเนี่ย ออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้
แล้วก็ปั้น
แล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆก่อนครับ
อ่าแล้วก็
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ช็อกโกแลตนะครับ แต่ว่าใส่สลับกัน โดยการเอาของปันนะครับ
ของ
เป็นการเอา
dark choc
dark choc นะครับ ไปใส่กับแป้งสีขาวนะครับ
ใส่ลงไปในนมสด อ่า
นมสดใช่
ของแม่แป้งโกโก้ใส่กับ white choc แบบนี้เมื่อปั้นเป็นกลมๆแล้วพยายามทำให้มันเป็นแบนๆแล้วก็เอาไส้ไว้ตรงกลาง
แล้วพอปั้นไส้
อ่าแล้วก็คลึง
แล้วพอปั้นไส้เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้
คลึงให้มันเป็นลูก
เราก็จะปั้นเป็นกลมๆแบบเดิม
ใช่ ถ้าลูกไม่ใหญ่มากมันก็จะกินแล้วมันไม่เลี่ยนนะปันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราก็พักไว้ในนี้ปั้นจนหมดนะคะสอดไส้จนหมดเลย
พยายามอย่าเอาไป ติดกับไออันใหญ่นะครับ เพราะว่าไม่นั้นช็อกโกแลตเราจะหายไปทันทีเหมือนเรือไททานิกนะ
ก็เวลาเราปั้นอ่ะถ้าจะให้แป้งแต่ละลูกมันไม่ติดกันเราก็อาจจะใส่แป้งมันลงไปในชามสักเล็กน้อยเพื่อให้มันคลุกเคล้าแล้วก็แป้งมันก็จะได้ไม่ติดกัน
อย่าใส่แป้งเยอะเกินไปนะครับ แม่ได้ข่าวว่าแม่ ทำอาหารเก่งเหรอ
อ่าแล้วปันคิดว่าแม่ทำเก่งไหม
ก็ถ้าใครอยากเห็นแม่มาทำกับผมบ่อยๆก็คอมเมนต์บอกได้นะจะได้รู้ว่าแม่ผมเก่งขนาดไหนนะ
อ่าแม่ว่านะลองให้ แฟนคลับของปันอ่ะบอกมาก็ได้ว่าอยากให้เราสองคนอ่ะทำเมนูอะไร
ใช่
อ่าแล้วเราจะมารีวิวทำให้
เราจะไปหาเมนู
นี่ไม่ยากเลยอย่างนี้แล้วก็เอาไส้เข้าไปข้างใน จริงๆเด็กเล็กๆก็ทำได้นะปัน
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนกับเขาได้ปั้นดินน้ำมันแล้วก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวอย่างหนึ่งที่ทำให้
ใช
สนุ่กแล้วก็พัฒนาทักษะของเด็กด้วย
ใช่
เขาได้ปั้นเอง รึง อันนี้มันเป็นไอ้นี่อืม
เดี๋ยวเราเอาเสียงในนั้นออกก็ได้ แล้วก็เราก็ใส่เพลงลงไปแทน
ยกมาปึ๊บ
ยกมาแล้วเดี๋ยวมันจะตั้งกลับไปไม่เหมือนเดิมไง มันจะไม่ใช่มุมเดิมไง
มันจะสวย มันยกแบบ handheld มันจะเห็นกล้องมันจะเป็นกล้องทำให้มันมีชีวิตเนี่ย มันทำมือแผ่ออกมาให้เห็น ไปกดออกมาให้เห็นนี่ แล้วก็ใส่ช็อกเข้าไป นี่
เอาใหม่เอาใหม่ หลังจากที่เราปั้นบัวลอยเสร็จแล้วนะครับ นี่
นี่
เราก็จะนำไปต้มครับที่น้ำเดือดนะครับผม
อ่า เราทำน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว
นี่นะครับ น้ำเดือดหนึ่งร้อยองศานะครับ เพื่อต้ม
เราก็จะลวกเป็นสีๆไปเนาะ
ของเรา นะครับ ก็
เราต้องไม่อย่าไปคนมันมากนะคะ เดี๋ยวมันจะนั่น แต่ต้องระวังให้มัน
ห้ามให้มันติดกันนะครับ เพราะว่าเวลากินมันจะแบบ
ใช่
เป็นอะไรติด
ปันรู้เปล่าเวลาสุกอะเราจะดูรู้ได้ยังไง
ก็
ก็คือบัวลอยอะ
ลอยจะลอยขึ้นมา
มันจะลอยขึ้นมา ถูกต้อง
แต่ถ้ายังกินไม่ได้มันก็จะคือบัวจมนะครับ
แปว อุ้ย
อุ้ยอันนี้ติดกัน
อันนี้มันติดกัน
ระวังร้อน ก็ถ้าจะต้มนะครับ ไปเรียกผู้ปกครองมาก็ได้นะครับ
สำหรับเด็กๆเนาะ อ่า นี่เรารอ เราทำทีละสีเนาะ มันจะได้ไม่ปนกัน
ได้
อือฮึ
พร้อมยัง
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ช้อนใส่อันนี้เนาะ หลังจากที่เราต้มบัวลอย ปันรู้ไหมส่วนสำคัญอีกอันนึงที่เราจะทำ เขาเรียกว่าน้ำมันอะ
นมไง
อ่า ใช่ แต่เดิมบัวลอยมันจะต้องใช้กะทิใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่เอา เราเอานมสด นี่ที่มันมีประโยชน์สำหรับเด็ก อาจจะเป็นนมสดก็ได้ หรือว่าจะเป็นนมจืดของเราก็ได้ หรือจะเป็นนมรสหวานก็ได้นะ แล้วแต่เราชอบ จริงๆจะสามารถดัดแปลงเป็นนมช็อกโกแลตก็ยังได้ แต่คราวนี้เรามี
อืม
เรามีตัวบัวลอยที่เป็นโกโก้อยู่แล้ว เราก็เลยเลือกใช้นมจืด
ครับผม
นะครับ
ก็
เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง
ตอนนี้เราก็ต้องรอ
อ่า แล้วเราก็ทำอย่างนี้กับตัวโกโก้ด้วยนะคะ สักพักหนึ่ง
ก็พอ
มันก็หมดแล้ว ลงไปในนี้นิดนึงเพื่อไม่ให้ตัวแป้งมันเกาะกัน จากนั้นเราทำอะไรต่อนะคะปัน
ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนะครับ ลงไปในนมนิดนึงเพื่อเพิ่มความหวานนะครับให้กับ น้ำนมของเรานะครับ
อืม ไม่ต้องเยอะเนอะเพราะเราไม่เน้นหวานถูกไหม่
ใช
นมที่เราใส่ลงไปนี่นมอะไรอะปัน
ก็เป็นนมจืดครับผม
เป็นนมจืดหรือว่านมสดก็ได้ <laughs> ไม่ต้องทำอย่างนั้น เทลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันโอ้โห มันจะหกไหมเนี่ยปันเอ้ย เสร็จแล้วเราก็คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ทิ้งนมไว้ให้มันเดือดแล้ว ทีนี้เราก็ใส่บัวลอยเข้าไปแล้วเราก็ตักกินได้เนาะ
พอเดือดเสร็จแล้วเราก็เอ่อ เปิดฝานะครับ แล้วก็เอาบัวลอยใส่ แล้วก็ตักใส่ชามกินได้แล้วครับ
อืม
ก็เห็นแม่อยู่ดีๆแม่ก็บอกใส่ไม่เยอะก็
ไม่ใส่หมด มาทำอย่างนี้เล่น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 อย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้จามด้วยทำอาหารแล้วจามใครจะมากล้ากินวะ
เออ เดี๋ยวไปตัด
แล้วทำเสร็จแล้วก็ อย่างเงี้ยด้วยอ่ะเออ
เออเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดออก
เจ๊ไม่ปิดคลิปนี้หรอ
ก็ถ่ายไปเรื่อยๆอันนี้มันไม่เราไม่ใช้เสียงอันนี้อยู่แล้วนี่
อ่า ฝารอ
ทำไมไม่เดือดเลยวะ
โอ้ยมันเพิ่งเริ่ม
ก็ เราก็ทำใส่นี้แล้วก็จัดจานให้สวยๆ
พูดให้มันตลก
หนึ่ง
แทน
เลยครับ
สอง
แท้
แค่นั้นพอ
หนึ่งสองสาม
ก็เนี่ยครับ
แปรม นี่
นมเดือดแล้ว
เดือดเดือดแล้ว
นี่แล้วนี่เราก็จะใส่บัวลอยของเราลงไปนะครับ
เข้าไปเลย
อืม
กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะปัน
หอมมาก
ใช่ที่เราเลือกนมสดอาจจะน่าจะเป็นตาหมีหรือคาร์เนชั่นก็ได้ มันก็จะมีความมันของตัวนมมันมากกว่านมจืดทั่วไปเนาะ
เขาไม่ได้จ่ายนะ
ไม่เป็นไรของเขาดีเราช่วยเขาโปรโมท
แหน
เนี่ยคือถ้าเราไม่มีเตาแก๊สเราก็ใช้แบบไฟฟ้านี่ก็สะดวกดีนะปัน
นี่คือหม้อสุกี้นะครับ
<laughs> เราก็ apply ไง
เอามาประยุกต์ใช้
จากการประยุกต์ใช้อ่า
คนหน่อยนะครับผม
ลองชิมหน่อยดีป่ะว่ามันหวานกำลังดีหรือยังหมายถึงว่าชิมน้ำอะนะ
ได้ ได้ครับ
ร้อนนะ ลิ้นพอง
อร่อยพอดีเลยครับผม
ตัด ตัด
อ่า
ตัด
แกควรจะตักใส่ช้อนแล้วมาตักไอู้นี่ไม่ใช่
ถ ก
ทำไมแม่ไม่ทำให้มันนะ
ย่อลงไป
ก็ให้มันทำเองจะได้รู้ไง
เออ
ไม
เอาใหม่
่
ก็อุตส่าห์เอาอันนี้แล้วก็อุตส่าห์เอาอันนี้แทนที่ฉันก็คิดเหมือนกันว่ามันจะเอาอย่างนี้แม่งสึกไปตักเลย
ไม่มี skill เลย
เอาล่ะตัดตรงนั้นเอาใหม่ชิมใหม่
ไม่ต้องแล้วช่างมัน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อ่ะ
ตัดตัดเข้าช่วงอ่ะไหนชิมหน่อย
ช่าง
เอาใหม่
อ่ะ
มัน
อ่ะเดี๋ยวอันไหนเอามาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
เอ้ยช่างมันเถอะ
เจ้ทำใหม่
เราเรารู้ได้ไงว่าเมื่อกี้มันถ่ายถึงตรงไหนแล้วเวลา
อ้าว
ไม่
ไปตัดมันก็ไม่เนียนเข้าใจไหม
ไม่มันมันจะมีช่วงบอกมาไหนเรามาชิมกันตรงเนี้ยอ่ะแล้วมามาชิมได้
อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
อ่าคนละคนละ
เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนิดนึงนะครับ
อ่ะปันลองดู ว่าความหวานใช้ได้หรือยังเอาให้แม่ด้วย โอ้ยระวังนะมันร้อนมากนะปัน
อันนี้เราจะชิมน้ำ หลังจากที่เราปั้นบัวลอยเสร็จแล้วนะครับ นี่
นี่
เราก็จะนำไปต้มครับที่น้ำเดือดนะครับผม
อ่าเราทำน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว
นี่นะครับ น้ำเดือดหนึ่งร้อยองศานะครับ เพื่อต้ม
เราก็จะลวกเป็นสีๆไปเนาะ
ของเรา นะครับ ก็
เราต้องไม่อย่าไปคนมันมากนะคะเดี๋ยวมันจะนั่นแต่ต้องระวังให้มัน
ห้ามให้มันติดกันนะครับ เพราะว่าเวลากินมันจะแบบ
ใช่
เป็นติดติดกัน
ปันรู้เปล่าเวลาสุกอะเราจะดูรู้ได้ยังไง
ก็
ก็คือบัวลอยอะ
ลอยจะลอยขึ้นมา
มันจะลอยขึ้นมาถูกต้อง
แต่ถ้ายังกินไม่ได้มันก็จะคือบัวจมนะครับ
<laughs> แปว อุ้ย
อุ้ยอันนี้ติดกัน
อันนี้มันติดกัน
ระวังร้อน ก็ถ้าจะต้มนะครับ ไปเรียกผู้ปกครองมาก็ได้นะครับ
สำหรับเด็กๆเนาะ อ่าอันนี้เรารอเราทำทีละสีเนาะมันจะได้ไม่ปนกัน
ได้
อือฮึ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ช้อนใส่อันนี้เนาะหลังจากที่เราต้มบัวลอยปันรู้ไหมส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งที่เราจะทำ เขาเรียกว่าน้ำมันอะ
นมไง
อ่าใช่แต่เดิมบัวลอยมันจะต้องใช้กะทิใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่เอาเราเอานมสดนี่ที่มันมีประโยชน์สำหรับเด็กอาจจะเป็นนมสดก็ได้หรือว่าจะเป็นนมจืดของเราก็ได้หรือจะเป็นนมรสหวานก็ได้นะแล้วแต่เราชอบจริงๆจะสามารถดัดแปลงเป็นนมช็อกโกแลตก็ยังได้แต่คราวนี้เรามีเรามีตัวบัวลอยที่เป็นโกโก้อยู่แล้วเราก็เลยเลือกใช้นมจืด
อืม ครับผม
นะครับ
ก็
เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งอ่าแล้วเราก็ทำอย่างนี้กับตัวโกโก้ด้วยนะคะปัน
ตอนนี้เราก็ต้องรอกัน ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนะครับ ลงไปในนมนิดนึงเพื่อเพิ่มความหวานนะครับให้กับ น้ำนมของเรานะครับ
อืม ไม่ต้องเยอะเนอะเพราะเราไม่เน้นหวานถูกไหม่
ใช
นมที่เราใส่ลงไปนี่นมอะไรอะปัน
ก็เป็นนมจืดครับผม
เป็นนมจืดหรือว่านมสดก็ได้ <laughs> ไม่ต้องทำอย่างนั้นเทลงไปเลยครับเดี๋ยวมันโอ้โห มันจะหกไหมเนี่ยปันเอ้ย เสร็จแล้วเราก็คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ทิ้งนมไว้ให้มันเดือดแล้วทีนี้เราก็ใส่บัวลอยเข้าไปแล้วเราก็ตักกินได้เนาะ
พอเดือดเสร็จแล้วเราก็เอ่อ เปิดฝานะครับ แล้วก็เอาบัวลอยใส่ แล้วก็ตักใส่ชามกินได้แล้วครับ
นี่
นมเดือดแล้ว
เริ่มเดือดแล้ว
นี่แล้วนี่เราก็จะใส่บัวลอยของเราลงไปนะครับ
เข้าไปเลย
อืม
กลิ่นมันหอมมากเลยอะปัน
หอมมาก
ใช่ที่เราเลือกนมสดอาจจะน่าจะเป็นตาหมี่หรือคาร์เนชั่นก็ได้มันก็จะมีความมันของตัวนมมันมากกว่านมจืดทั่วไปเนาะ
เขาไม่ได้จ่ายนะ
ไม่เป็นไรของเขาดีเราช่วยเขาโปรโมท
แหม
เนี่ยคือถ้าเราไม่มีเตาแก๊สเราก็ใช้แบบไฟฟ้านี่ก็สะดวกดีนะปัน
อันนี้คือหม้อสุกี้นะครับ
<laughs> เราก็ apply ไง
เอามาประยุกต์ใช้
จากการประยุกต์ใช้อ่า
คนหน่อยนะครับผม
ลองชิมหน่อยดีป่ะว่ามันหวานกำลังดีหรือยังหมายถึงว่าชิมน้ำอะนะ
ได้ ได้ครับ
ร้อนนะ ลิ้นพอง
อร่อยพอดีเลยครับผม
อ่า
เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนิดนึงนะครับ
อ่ะปันลองดู
ได้
ว่าความหวานใช้ได้หรือยังเอาให้แม่ด้วย โอ้ยระวังนะมันร้อนมากนะปันนิดหน่อยก็พอครับ
อันนี้เราจะชิมน้ำ ครับ เดี๋ยวพอดีชิมไปชิมมาหมดหม้อแล้ว
โอ้
อืมใช้ได้ อร่อย
<laughs> โอ้ยเกาหัว
มา
นี่ผลงานของเราสองคนมันเดือดมากเลยมันดูน่ากินมากทุกคน
นี่
อ่าเราตักใส่จานดูแล้วเราดูนะว่าเวลาที่เรากินแล้วไส้มันไหลมันจะเป็นยังไงบ้างดีไหมค้รับอ่าเราก็ปิดไฟได้แล้วครับ
เรามา จัดจานกันดีกว่า ได ครับ ตักให้พอดีกินนะครับอย่าเหลือนะครับ
ปันแม่มีความคิดอีกอย่างหนึ่งนะ บัวลอยอ่ะที่เขาอ่ะทำไหว้ในวันขนมอีอ่ะกันอ่ะ แทนที่เราจะให้เด็กๆกินกันนะเนาะเราก็มาประยุกต์ใช้เป็นลักษณะที่เป็นนมเย็นได้ไหมปัน
ได้ครับ
เอาน้ำแดงใส่นมแล้วก็มาใส่ในแป้งเนอะปันเนอะเออเปลี่ยนจากผงโกโก้ที่เราใส่อะเอาเป็นน้ำแดงนะคะใส่ลงไปแล้วเราก็ผสมนมเวลาที่เรา
ได้หมดเลยอ่ะ โอ้น่ากินเลย
ที่เรานวดแป้ง
นี่แหละครับเราจัดจานเสร็จแล้วนี่ครับ บัวลอยโกโก้นมสดครับผม
อ่าเรามาดูกันปันว่าข้างในอ่ะ ที่มันบอกว่าเป็นลาวาน้ำไหลมันจะเป็นยังไงเนาะปัน
ครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเยิ้มจริงหรือเปล่า
อ้าว ว้าว
มันมีความเด้งด้วยนะครับ โอ
นี่เห็นไหมมันก็เยิ้มอยู่ข้างในไส้เรา
้ก็มีนิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยวลองดูอันที่เป็นโกโก้บ้างเออ
อืม ช็อกโกแลต อ่า มันกินแล้วนี่มันเข้ากันเข้ากัน
อ่าอันนี้มันเป็นช็อกโกแลตสีนี่พอดีเนาะ
ใช่เราช็อก
มันเป็นช็อกโกแลตสีดำพอดี
เราช็อกโกแลตไม่พอนะครับ
อ่า อ่ะปันปันจะลองชิมดูไหมครับ
ได้ครับผม มามาลองกันดีกว่า
อ่าอันนี้อันนี้เป็นช็อกโกแลต
นี่อันนี้จะเยิ้มเลย
นี่ข้างในเป็น white choc เห็นไหมโกโก้กับ white choc อ่ะปันลองชิมดูดิ
ได้
อ่าว่ามันจะอร่อยไหม
เนี่ยมาเรามาลองชิมกันดีกว่ามาเรามาลองชิมกันดีกว่า
อ่าปันลองชิมซิเป็นยังไง
อืม
เป็นไงบ้างครับ
มันมีความเหนียวของแป้งแล้วก็มันจะมีความหวานของช็อกโกแลตกับนมด้วยนะครับผม
อ่า เดี๋ยวแม่ลองชิมสีขาวดูที่ข้างในเป็น dark chocolate เนาะ เวลาชิมก็ต้องกินกับนมสดของเราด้วย
มันจะได้เพิ่มความหวาน
อืม แป้งมันเหนียวมากเลยอ่ะปัน แล้วก็ช็อกโกแลตมันก็ละลายในปากด้วย
อ่ะแม่ลองกินอีกอันหนึ่งดูเป็นรสช็อกโกแลต
มันร้อนมากเลยอ่ะปันเห็นควันป่ะ
<laughs> ในในกล้องไม่น่าเห็นแต่ว่าตรงนี้มีควัน อ่ะเดี๋ยว
โอ้โห
อ่ะ
อ้าม อืม อร่อยดีนะครับ
อืม
ไปได้เลย
ก็ถ้าใครชอบก็ไปทำกันได้นะครับ ที่บ้าน
ใช่
อย่าลืมไปทำกันนะครับ ส่วนครั้งหน้านะครับ จะเป็นการรีวิวอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ผมเด็กบ้านรีวิว by ปันนี่อีเลเว่นและนี่แมวของผมครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Renderforest dot com.